เงากามเทพเป็นเรื่องราวของชีวิตที่ผูกติดอยู่กับความแค้น นำพาให้นายหัวหนุ่มผู้เปรียบเสมือนเทพบุตรของสาวน้อยไร้เดียงสา กลายเป็นมารร้ายทำลายชีวิตของเธอและคนรอบข้าง แม้แต่ตัวของเขาเองก็เกือบต้องสูญเสียรักแท้ไปตลอดกาล โรม ภพนัน มีกระทรวงการคลังทองระยะนายหัวหนุ่มใหญ่ ผู้มีปมในอดีต เขารอที่จะได้แก้แค้น ปมลอทัศน์ทักสุด อานัท ลาพานิชชายผู้ทำให้เขาล้มละลายสิ้นเนื้อประดาตัวจนต้องเริ่มสร้างตัวใหม่ และได้กลายเป็นมหาเศรษฐีที่น่าจับตามองในแวดวงสังคม แต่เวลาที่เขาจะแก้แค้นเอาคืนกำลังจะหมดลง พินัยกรรมของเจ้าสัวแห่งตระกูลทักสุดระบุไว้ว่าสมบัติทั้งหมดจะถูกยกให้กับหลานชายคนเดียวเมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปี นั่นก็คือ กุญชาติกัปตัน กันนาธระ ชรพิญโยลูกชายของกรมลอทัศน์ ซึ่งเหลือเวลาเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้น และเมื่อเวลานั้นมาถึง เขาก็คงไม่เหลือหนทางที่จะล้างแค้นกรมลอทัศน์อีกต่อไป กระทั่งโชคชะตาได้นำพาโรมไปพบกับดอกเทียน การ นัชชา รัชยางอคานนท์เด็กสาวที่แต่งตัวเป็นทอมบอยขายของอยู่ริมหาดใน จอ ระนอง โรมถูกพวกนักเลงชายหาดกลั่นแกล้ง เทียนเข้าช่วยเหลือ ทำให้โรมรู้สึกถูกชะตากับเทียนมาก แต่แล้วคืนนั้น โรมก็ได้พบกับเทียนอีกโดยบังเอิญ เพราะเทียนถูกชาญ แผน นาทีเทพ บุญนาคพี่ชายโชดชั่วหลอกไปขายบริการ ทำให้เทียนต้องหนีการไล่ล่าจากทั้งชาญและเสียจิตวิปริต โรมขอตัวเทียนไปอุปการะ และกับเงินจำนวนหนึ่ง ซึ่งชาญขอเป็นค่าตัวน้องสาว ทำให้เจน ส้มโอ ชมพูนุช เพิ่มผลหญิงสาวที่แอบชอบในตัวเทียน อาลัยอาวรณ์เทียนมาก เทียนได้ย้ายไปอยู่คฤหาสน์ชายทะเลของโรม ที่นั่นเทียนได้พบกับกอไมทร ทักสุด ดนทอนดล กนินเพื่อนของโรมที่พิการจากโรคทางสมองทำให้มีอาการเลอะเลือน กอไมทรมองเห็น พิษเพลิน ตาย ชัชดาพร คนันทาคนรักเก่าในแววตาของเทียน พิษเพลินถูกกรมลอทัศน์แย่งไปด้วยวิธีที่สุดสกปรก จนพิษเพลินต้องยอมแต่งงานเพื่อกลบความอัปยศอดสูนี้ และเพื่อกันไม่ให้สมบัติถูกแย่งไป กรมลอทัศน์จึงตัดตอนน้องชายด้วยการสั่งให้สมุนไปตัดสายเบรกรถจนทำให้กอไมทรเกิดอุบัติเหตุ เมื่อกอไมทรได้เห็นสร้อยร้อยแหวนที่เทียนห้อยติดตัวตลอด ความทรงจำเขาก็เริ่มกลับมา กอไมทรจำได้ว่านั่นคือแหวนประจำตระกูลที่พ่อฝากให้เขาเอาไปให้กรมลอทัศน์เพื่อรับขวัญหลานชายคนแรก เทียนเล่าที่มาของแหวนนี้กับทุกคนว่าแม่บังคับให้เธอสวมไว้ก่อนตายและห้ามถอดเด็ดขาด เธอจึงรักแหวนวงนี้มาก เพราะเป็นของดูต่างหน้าแม่แจและพ่อที่ตายจากไป การเจอกันของเทียนและกอไมทอนจุดประกายความหวังให้กับโรม บางทีเทพธิดาแห่งการแก้แค้นอาจจะโปรยยิ้มให้กับเขาแล้ว โรมคิดหลอกใช้เทียนเพื่อแก้แค้น แต่เขากลับไม่รู้ว่าการแก้แค้นครั้งนี้สุดท้ายคนที่เจ็บปวดที่สุดอาจเป็นตัวเขาเอง ติดตามเรื่องราวการแก้แค้นที่เกิดเป็นความรักและปมแค้นที่ยากจะคลี่คลายในละคร เงากามเทพ ได้ทุกวันพุธพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที ทางช่อง เจ็ด HD กด สามสิบห้า ละคร เงากามเทพ เริ่มตอนแรกในวันพุธที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด